สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะพามาดูแผนกช่างกลโรงงานและเทคนิคการผลิตนะ เริ่มจากการเขียนแบบทั้งมือและดิจิทัล เตรียมพร้อมก่อนลงมือจริง มาถึงเครื่องกลึงแท่นช่วยขึ้นรูปแม่นยำเป๊ะๆ ต่อด้วยเครื่องกัด Milling งานละเอียดก็เอาอยู่ เก็บงานให้ละเอียดด้วยเครื่องเจียค่ะ อยากได้โครงสร้างแข็งแรงต้องงานเชื่อมโลหะแผ่นเลย ปิดท้ายด้วยเครื่อง CNC ใหญ่สุดล้ำ ทำงานไว แม่นยำสุดๆ ครบทุกขั้นตอนแล้วสนุกแน่นอน มาเรียนด้วยกันนะคะ Welcome to แผนกช่างกลโรงงานและเทคนิคการผลิตวิทยาลัย EEC Engineer แหลมฉบัง